ถ้าพูดถึงสีครับ รู้ไหมว่าสีอะไรพิเศษที่สุด สีแดงพิเศษที่สุดครับ เพราะว่ามัน
อ๋อ
ทำแบบนี้ได้ด้วย สวัสดีครับพิมพีครับ ชอบดูมายากลเปล่า
เคยดูแล้วก็เคยเล่น
อ๋อเคยเล่นด้วยเหรอ เคยเล่นอะไรอ่ะ
ยางที่เป็นแบบยืดยืดแล้วก็หายให้มันออกทะลุมาได้อะค่ะ
ถ้าพูดถึงสีครับ รู้ไหมว่าสีอะไรพิเศษที่สุด
สีแดง
เฮ้ย รู้ได้ไงอ่ะ ลองลองยื่นมือออกมา ยื่นแขนออกมา ข้างนู้นข้างนู้น สีแดงพิเศษที่สุดครับ เพราะว่ามัน
อ๋อ
ทำแบบนี้ได้ด้วย อ่า หนึ่งลูก อ่าฮะ ลองแบมือครับ แบมือ สมมุติครับ ถ้าเราทำแบบนี้ครับ มันก็จะเหมือนสองลูกใช่ไหม
ใช่
บางทีมันเหมือนมากครับ
โอ้
จนมันกลายเป็นเรื่องจริงเลย
โอ้โห
ทีนี้ครับ สองลูกนี้ครับ พีชชอบลูกไหนครับ
ชอบลูกนี้
ชอบลูกนี้นะครับ กำลูกที่ชอบไว้แน่นๆเลย กำแน่นๆเลย
แน่น
ตรงนี้หนึ่งลูกนะครับ หนึ่ง สองครับ
ออกมาแล้ว
สองลูกเปล่า
ๆสองลูกเลยค่ะ
อ่า สองลูก
มายากลออกมาเลย
อ่าฮะ ทีนี้สองลูกครับ พิมพ์ใช้แบบมือนิดนึง กำไว้แน่นๆเลยครับ อันนี้สองลูกนะ สมมุติครับ ถ้าพี่ออกมาจากตรงนี้อีก สองลูก สองบวกสองเป็นเท่าไหร่ครับ
สี่ค่ะ
สี่นะ ลองเปิดดู
เฮ้ย
เฮ้ย
ออกมาได้ลูกเลย
หนึ่งสอง สาม สี่ ทีนี้ครับ ขอมือสองคนเลย แบมือสองคนเลยครับ สี่ลูกครับ อ่ะ ช่วยกันกำไว้ ช่วยกันปิดไว้ สี่ลูก ช่วยกันปิดไว้ครับ ถ้าพี่ออกมาจากตรงนี้ครับ สี่ลูก สี่บวกสี่เป็น
แปด
แปดลูกเลยนะ พร้อม หนึ่ง สอง
โอ้เยอะเลยแปดลูก
แปดนะ อ่ะ หนึ่ง สองสาม
สาม
สี่ ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด ลูก เป็นไงบ้าง เจ๋งไหม
เจ๋งมากเลยค่ะ
อ่า สีแดง เป็นไงบ้างครับวัยรุ่น
สนุก
ดูเหมือนนิ่มๆเลยนิ่มมาก
และสามารถติดตามคลิปใหม่ๆจาก Pop Kids Thailand ได้นะครับ
แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง ploypimpeet แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
อ่าฮะ สำหรับวันนี้ครับ เราทั้งสามคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย